ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นเต็นท์บูค่าบ่ครับผม
แมนค่ะคุณพี่
พอดีผมอยากได้รถใช้จักคันน่ะนะครับเป็นรถกระบะพอมีบ่ครับ
มีค่ะ ตอนนี้บ่ยากเลยค่ะคุณพี่ หนูสิบอกให้ฟัง อันดับแรก เปิดโทรศัพท์ลูกค้ามา
อาครับ
โหลดแอปของธนาคารกรุงศรีเด้อค่ะเดี๋ยวหนูจะพาเฮ็ด
โอ้ โอเคครับผม
DLD ค่ะ
ครับเฮ็ดจั่งใดเนาะครับผมนี่
นี่ค่ะ รูปแบบแอปง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ลูกค้ากดเข้ามาคำว่าขอสินเชื่อรถยนต์จ้า นี่ก็กรอกไปตามที่เขาบอกเลยเด้อค่ะ ง่ายนิดเดียวผลเครดิตหูบ่เกิน10 นาทีจ้า เป็นแนวใดลูกค้าเช็คเครดิตเบื้องต้นเซลล์บอกแล้วจวดแน่นอน
จวดเกินหัวหน้า
โอเคจ้าลูกค้าสะดวกรับรถเมื่อใดแจ้งเซลล์ได้เลยนะจ้า
อ๋อได้ครับผมขอเบิ่งฤกษ์เบิ่งรปภก่อนนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปครับ
โอ้เบิ่งยามหรือเปล่าคะลูกค้าค่ะ
อ้อ แม่นครับผมเบิ่งยามก่อนครับ ป๊าดเฮ็ดแอปนี่บ่ถึงครึ่งชั่วโมงได้เลือกรถนัดมื้อรับรถเลยเว้ยจวดอีหลี